เอาละครับก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Night Crows กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็สำหรับในวันนี้นะครับ เราจะไม่ได้มาเปิดกาชากันนะครับผมแต่ว่า เราจะมาเปิดกล่องกิลกันนะครับผมซึ่งผมเนี่ย ดองไว้นะครับผมก็มีประมาณ100กว่ากล่องนะครับผม100กว่ากล่องนะครับ ซึ่งแต่ละกล่องนะครับผมก็ สามารถลุ้นของม่วงได้นะครับนี่โดยเฉพาะอาวุธนะผมเก็บไว้78กล่องเลยนะครับ ของม่วงนะครับผม ประดับก็มีนะครับผมมีกล่องลุ้นประดับเหมือนกันนะครับผม32กล่องนะครับ แล้วก็ลุ้นพวกเสื้อผ้านะครับผมแค่6กล่องเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราลองมาเปิดกันดูนะครับผมว่าจำนวน100กล่องนี้นะครับมันจะออกม่วงไหมหรือว่า ออกแค่ฟ้าเนี่ยมันจะออกไหมอยากจะรู้นะครับแค่ฟ้ามันจะออกไหมนะครับผมก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะเกลือมากเลยกับเกมนี้นะครับผมอย่างท้อนะครับไปไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับผมเราเปิดกันเลยดีกว่านะครับ มาอันดับแรกผมจะเริ่มด้วยที่กล่อง เกราะนะครับผมเสบียงเกราะอีการัติการนะครับ มีทั้งหมด6กล่องนะครับผมเปิดมันไปเลยนะเปิดแม็กไปเลยนะครับผมไป โอเคขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะ โอเค มาต่อไปเป็นกล่องอันนี้นะครับผมกล่องเครื่องประดับนะครับ ผมจะเปิดแม่ง11ดีไหมเปิดแบบอารมณ์เหมือนสุ่มกาชาอะไรอย่างงี้ปะ จำนวนเท่ากัน1โลคือ11กล่องอะไรอย่างงี้ปะ ไป โอ้มีเขียวมาอันนึงนะ ดีหรือเปล่าไม่ดีหรอกนะครับย่อยก่อนนะครับผมเปิดต่อนะครับมา อีก1โลไปโอ้ยต่างหูเขียวมานะฟ้านี่ฟ้ายังไม่มาเลยนะครับผม โอเค อีก10กล่องนะครับ ไป ก็ มีแต่ของเขียวมานะครับ <laughs> หมดแล้วนะประดับนะครับผมไม่ได้ม่วง อย่าว่าแต่ม่วงเลยฟ้ายังไม่ได้เลยนะครับ มาต่อไปเป็นกล่องอาวุธนะครับผม ผมขออาวุธสีม่วงได้ปะขี้เกียจคราฟอ่ะมันเปลืองเงินอ่ะ แค่ชุดตอนนี้ยังคราฟชุดไม่หมดเลยนะเงินไม่พอนะครับขอเป็นคมหอกอันนี้ก็ได้นะครับผมอุปกรณ์เสริมนะครับ ผมจะลองกดแบบแม็กไปเลยดีไหม78ไม่รู้ว่ากระเป๋าพอเท่าไหร่นะแต่ลองกดดูนะครับผม ไป ออกเขียวนะ78ตอนนี้เหลือ56กล่อง โอเค อันนี้ได้อะไรมาเอ่ย กระเป๋านี้เต็มเลยนะครับผมน้ำหนักเกินนะครับ อันนี้ไว้ยัดใส่สมุดได้นะครับ Critical เวทมนต์เหรอ เปิดต่อไป <laughs> Oh my god ไม่ออกเลยนะครับผม โอเค ละลายไปอย่างไวนะครับผม <laughs> ว่า35กล่องไป เงียบกริบนะครับผม ใครเคยเปิดได้บ้างฮะ ไอของม่วงหรือของฟ้าจากไอกล่องเนี้ยฮะ มีใครเคยเปิดได้ไหม นี่เปิดมานี่จะมีของไว้ยัดสมุดแค่2ชิ้นเองนะที่ได้มานะครับ ท้ายแล้ว หมดแล้วนะครับผม ไป โอเค โอเค ก็จบกันไปเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็สั้นๆง่ายๆนะครับผม คือผมสุ่มกาชาแม่งก็เกลือนะครับ คือผมผสมส้มไปแล้วด้วยนะทีหนึ่งเกลือนะครับผม คือแบบ เห็นแพ็คตรงนี้ปะ นี่ซื้อไป2รอบไปนะแพ็คเนี้ยแพ็คนี้ก็2รอบนะ คิดดูว่าต้องเติมไปเท่าไหร่นะครับผม โอเค ก็ ประมาณนี้แล้วกัน ไปแล้วนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ค่อนข้างจะท้อแท้ท้อแท้นะครับผมกับเกมนี้นะครับยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับ